อยู่ที่นี่กี่คนนะ
อืม 7 คน
7 คน มีพี่
อ่า มีแฟน
มีแฟน2แล้ว
หลานอีก5 คน
อีกหลานอีก5 คน
อืม
เป็น7
ทีนี้หลานผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง2 ผู้ชาย 3
ผู้หญิง 2 ผู้ชาย3แล้วแยกบ้านให้หลานชายอยู่หลังนี้
อ่า
หลานสาวอยู่กับพี่
อ่า
แล้วคุณแม่อยู่อีกหลังหนึ่งแต่ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อ่าแม่อยู่ใกล้กันนะ
พี่ดูแลทั้งหมดเลย
อ่าดูคนเดียวเลยดูคนเดียว
ไม่เป็นไรนะ เป็นกำลังใจให้นะ ครั้งนี้นะ
อ่า ดูให้หมดเลย
คุณพี่ในพื้นที่เนี่ยสทสารวัตรกำนันสมาชิกสทเนี่ย
อ่า
ฝากดูแล
มาบ่อยคนนี้ดูคนนี้ดูแลบ่อยที่สุดดีใจ
นะ ดีใจไหม ดีใจ
อืม
<laughs> ดีแล้ว แข็งแรงนะ ต้องแข็งแรง
อ่า
สุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงนะพี่นะ เราจะได้ช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆนะ วันนี้ ขออนุญาต รบกวน
อืม
นะ ขอบคุณมากครับ
ชูผู้ประสบปัญหาอายุ 63 ปีนะจ๊ะ มีอาชีพรับจ้างเป็นพนักงานขับรถรายได้ 10,000 บาทต่อเดือน ภายในครอบครัวมี7คน มีคุณลุงคุณป้าแล้วก็หลานอีก 5 คน
อืม
หลานคนโตอายุ 17 ปีทำงานแล้วคนอีก4คนเรียนหนังสือโดยใช้เงินจากคุณลุงเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนนะจ๊ะคุณป้าคุณลุงได้เงิน
อ่า
เบี้ยผู้สูงอายุ600 บาทต่อเดือน คุณป้าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ300 บาทต่อเดือน
อ่า
ค่าน้ำ500 บาท ค่าไฟ 1,300 บาทต่อเดือน
อ่า
ค่ากินเฉลี่ยประมาณ400 บาทต่อวันนะจ๊ะ แล้วก็คุณลุง สูบบุหรี่วันละครึ่งซอง ลอตเตอรี่งวดละ 1-2 ใบ
อืม
ดื่มสุราก่อนกินข้าวทุกวันวันละเป๊ก
อืม อืมอืม
ใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะ
อันนี้หนูถูกเนาะ
อ่า
ต้องการความช่วยเหลือก็คือเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันเครื่องอุปโภคบริโภครายเดือนข้าวสารอาหารแห้ง อันนี้หนูครบไหม
แล้วคุณต้อยอย่างยายจะได้
คุณครับ
จด
มั้งไหม
ยายก็อยู่ในครอบครัวเดี๋ยวดูแลด้วยกัน
จดให้หน่อยดิ ให้ลุงอ่ะเอาอะไรมั่งเนี่ยจดใส่นี่
นะ
ได้
เอาอะไรมั่งเดี๋ยว
เพิ่มชื่อยายเข้าไปในสมุด
ได้นะ
ไม่เป็นไร ยายเป็นผู้อาศัยอยู่ในนี้เนาะ
เอกสารที่
อ่านไม่ออก
ครอบครัวของคุณเพลิน
อ่า
นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเด็กก็จะเป็นเรื่องของชุดนักเรียนก็ให้
อ่า
ครับ
ชุดพละรองเท้ากระเป๋านักเรียนนี่เปิด
ครับ
ปีนึง
เทอมมา รอบสุดท้ายก็เป็นเรื่องของกระเป๋าเรื่องอะไรแล้วก็สนับสนุนเพราะว่า
เขาให้ปีนึง
ครับครับ
รับผิดชอบเด็กเยอะ
ดีครับดี
เราไม่อยากให้เด็กอ่ะต้องไปติดวงจรอื่นไงอยากให้เขาทำงานแล้วก็มีรายได้จะได้แบบมีชีวิตมีคุณภาพ
นักเรียน
ไม่รู้อ่ะ
ชีวิต
ครับ
ที่
ไม่มีก็นึกถึงเขาคนเดียวเนี่ยชุดนักเรียน
เจริญ
ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม พี่ต้อยพูดโอเคนะ
อ่า
บอกก็ยังมีบุญอยู่ว่าพอดีข้าวสารจะหมดเขาก็มาแล้วนะ
ครับ
ปลากระป๋องมั่งอะไรมาม่าอะไรมันมา
อ่าฮะ ไม่เป็นไรทางเราเนี่ยเป็นห่วงก็คือดูแลสุขภาพร่างกายนะ
อ่า
เรื่องอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวทางเรา ก็เอาไปพิจารณาให้การช่วยเหลือ
อ่า
ต่อไปเนาะ
ขอบคุณ
แต่เบื้องต้นเนี่ย คุณยายหรือคุณพี่เนี่ยช่วยกันดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะ